ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ปาล์ม Bicycle Channel ครับ และที่เห็นอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ Bicycle ครับ มันเป็น Trials Bike ครับ มันก็คือรถมอเตอร์ไซค์ที่เอาไว้ไต่เขาที่บ้านเราเรียกกัน แต่จริงๆ แล้วเขาเรียกว่า Trials นะครับผม โดยปกติทั่วไปแล้ว ทั่วโลกทุกที่นะครับ จะใช้ที่เป็น น้ำมันแบบนั้นนะครับผม รุ่นที่อยู่ตรงนั้นคือ Montesa สามศูนย์หนึ่ง อาร์ อาร์ นะครับผม ใหม่เอี่ยมแกะกล่อง ราคาไม่ต้องพูดถึงเลย ซื้อรถยนต์ Eco ได้คันหนึ่งนะครับผมสำหรับตัวนั้นเคยรีวิวไปแล้ว หลายปีแล้วนะครับผม แต่ตอนนี้มันเป็นยุคที่ เดี๋ยวนี้แบบไหนดีแคร์โลกนะครับผมอยากจะให้เสียงที่เงียบลง แล้วก็ไฟฟ้าเข้ามาแทนนะครับ หลังจากนั้นก็เลยมีรุ่นนี้เข้ามานะครับผมก็บริษัท DOB นะครับผม DOB DOB Trials Bike ก็เอาเข้ามาคันแรกในไทยเลยตอนนี้ก็มาให้เราได้ลองกันนะครับผมตอนนี้มีชื่อรุ่นตรงนี้ว่าขอเดาว่าชื่อรุ่น Bad Sheep นะครับผมจะเป็นรถ Trials Bike หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่มีเบาะตัวนี้มันมีไว้ขี่แบบข้ามอุปสรรคนะครับผมคล้ายๆกับ Hard Enduro แต่ว่าการแข่งขันจะขึ้นอยู่กับการที่เราไม่เอาขาลงไม่เสียการทรงตัวนะครับผมความยากของมันก็คือการย้ายซ้ายย้ายขวาทำไงก็ได้ให้ข้ามอุปสรรคโดยไม่ใช้ขาลงพื้นนะครับตัวนี้ก็จะมาให้เราได้เป็นเจ้าของได้ฝึกกับกิจกรรมนี้มากขึ้นเพราะว่า ไฟฟ้ามันเริ่มมาแล้วแล้วก็มันเล่นที่ไหนก็ได้มันไม่มีเสียงดังนะครับผมไม่มีมลพิษอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นแอบเล่นอยู่หลังบ้านเอาพาเลทเอาหินอะไรมามันก็ตอบโจทย์สำหรับชีวิต ในเมืองนะครับผมชีวิตที่ ไม่ต้องการแบบเดินทางไปไกลๆเพื่อไปฝึก trials นะครับผมตอนนี้เราก็ต้องอยู่กันอยู่ในป่าเพราะว่าเราจะเล่นแต่ละทีเราต้องการเนินแบบนี้ใช่ไหมเนินสูงๆอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มันค่อนข้างยากสำหรับคนที่อยู่ในชีวิตในเมืองที่ต้องมาเล่นนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวไฟฟ้าแบบนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยงั้นวันนี้เราจะมารีวิวกันนะครับผมว่าตัวนี้เป็นยังไงนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองขี่ด้วยนะครับผมผมปาล์มนะครับ เคยขี่รถ trial ประเภทนี้มาหลายปีเหมือนกันนะครับผมแข่งชิงแชมป์ประเทศอะไรไทยก็เคยหมดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างมีประสบการณ์ในการขี่รถ trial มาอยู่แล้วนะครับผมน้องๆที่ยังไม่เคยก็ ต้องระวังกันเนาะเราต้องเล่นกันเป็นพื้นฐานเป็น step เป็น step ไปนะครับผมนี่ เสื้อแข่งขันนี่ปาล์มเห็นไหมปาล์ม น่ะอย่างหล่อ <laughs> โอเคเดี๋ยวมารีวิวกัน <laughs> ไม่มาว่ะ เริ่มต้นกันเลยนะครับผมอย่างแรกเลยไอตัวไต่เขาตัวเนี้ยเป็น Frame Aluminium นะ มันค่อนข้างเบานะครับผม ผมว่ามันผสมระหว่างตัว Trials Bike กับรถจักรยานมาไว้ด้วยกัน น้ำหนักที่ชั่งออกมาก็ประมาณ สามสิบ สามสิบกิโลเท่านั้นนะครับผมมือเดียวยกได้ ติดอุปสรรคอะไรต่างๆนะครับผมก็สามารถออกได้ง่ายๆนะครับ มันเหมือนจักรยานมีไฟฟ้าประมาณนั้นหรือเปล่านะครับผมเนี่ยสาเหตุทำไมมารีวิวช่องนี้นะครับผมเพราะมันเหมือนเป็นจักรยานที่เป็นไฟฟ้าแล้วก็เป็น trial นะครับสิ่งที่ได้ไปนะครับผมก็คือตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เท่าไหร่ก็จะเล่าให้ฟังนะครับผมเขาบอกว่ามันถึง สาม กิโลวัตต์ แล้วก็ไป peak นะครับผมบิด peak สามารถเร่งได้ถึง ห้า กิโลวัตต์เลยคือมันเยอะมากๆนะครับผม torque มหาศาล ผมค่อนข้างกลัวเหมือนกันนะครับผมกับ power ของมันนะ ส่วนมาก trial bike ต่างๆเนี่ยที่ออกมาในโลกเนี่ยจะไม่มีคลัตช์นะครับผมคลัตช์ตรงนี้ ตัวเนี้ยเห็นเป็นเบรกเป็น mineral oil ตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันคือคลัตช์นะครับมันไม่ใช่เบรกเบรกจะอยู่ที่เท้า ตัวคลัตช์มีความสำคัญต่อมอเตอร์ไซค์ไต่เขายังไง มอเตอร์ไซค์ไต่เขานะครับผมค่อนข้าง sensitive ในด้านคลัตช์ต่างๆ ไม่ว่าจะการเป็นรีดเครื่องก่อนที่จะขึ้นไปบนที่สูงก็ตาม หรือว่าการข้ามอุปสรรคสิ่งของต่างๆนะครับผมคลัตช์จะชิดกันมาก แล้วก็มันสามารถเร่งจังหวะได้ สามารถดีดได้นะครับชะลอชะลอดีดพึ่งมันจะขึ้นปุ้มไปอย่างนี้นะครับผมพวกคลัตช์ค่อนข้างสำคัญ ตัวนี้มาเป็นคลัตช์รุ่นแรก ๆ ที่เคยเห็นนะครับผมก่อนหน้านี้มันจะมีของแบรนด์ยุโรปที่เขาทำมาพวก Gas Gas Electric Motion อะไรต่างๆนะครับผมเขายังไม่ได้เปิดเผยจริง ๆ เลยว่าข้างในของเขามีคลัตช์หรือเปล่านะอาจจะเป็นคลัตช์หลอกคลัตช์อะไรนะครับผมแต่ตัวนี้มีคลัตช์ให้ ระบบคลัตช์ของเขาจะเป็นคลัตช์แห้งนะครับทำกันง่ายมากเลยก็คือเอาปั๊มของเสือภูเขามา แล้วก็มาสับใส่กระเดื่อง เข้ามาใส่คลัตช์แห้งตัวนี้นะครับ ค่อนข้าง เอ้ยมันแทนนั้นง่ายนะนะครับ แล้วก็ถ้าคุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับจักรยานนิดนึง คุณก็สามารถซ่อมรถคันนี้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านตัวล้อเนี่ยกับการ suspension อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เลือกจะมาใช้ของ Downhill ที่เป็นล้อ หกห้าศูนย์ บี นะครับ หรือว่าล้อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาก็เอาล้อนั้นมาใส่ แต่ว่าเขาจะใส่ยางใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวริมของมันก็เลยจะอยู่แค่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ แต่ว่าพอใส่กับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า มันก็รู้สึกว่าเต็มซุ้มดีเหมือนกันนะนะครับยางตัวนี้ได้จากของ ซี เอส ที ไป เพราะว่าตัวนี้เอาจริงๆแล้วก็มาจากจีนนั่นแหละครับผม เดี๋ยวนี้จีนเรื่องไฟฟ้ารถมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาค่อนข้างดังระดับโลกนะ ลองสังเกตดูตัวอะไรดีออร่า Good Cat ต่างๆ ใช่ไหมครับโหยอดขายถล่มทลายนะครับผม ฮาโวอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างดังมากเลยเรื่องไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับ ต้องยอมรับว่าจีนเขามาแรงนะสำหรับไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ด้านหลัง suspension อะไรต่างๆ ของเขาเนี่ยจะใช้เป็นของ Downhill นะครับผม ตรงนี้เท่าที่ดูน่าจะชื่อของ X-Fusion นะ จะเป็นของ Downhill เข้ามานะครับผม Drivetrain ต่างๆนะครับ ก็จะค่อนข้าง บางกว่าของตัว มอเตอร์ไซค์ไต่เขาเนาะเพราะว่าน้ำหนักมันแค่เท่านี้เองนะครับ แล้ววิธีการสตาร์ทเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่า ล้มกันเยอะมากอันตรายมากนะครับผมน้องๆต้องระวังนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ของเล่นนะ วิธีการสตาร์ทนะครับผมก็แค่แตะแม่เหล็กไว้ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อนมันจะมีสวิตช์ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับสวิตช์ซ่อนอยู่ตรงนี้ แล้วก็แตะแม่เหล็ก นะครับอันนี้คือตีดคือพร้อมที่จะออกนะถ้าเราไม่กำคลัตช์เราบิดนี้ปุ๊บพุ่งเลยนะครับผมกำคลัตช์เพราะว่าไม่มีเกียร์มีแต่คลัตช์อย่างเดียวนะครับผมแล้วก็สตาร์ท ได้ยินเสียงไหม ไม่มีเสียงเลยแต่ว่าเกียร์ทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้สับไม่ให้อยู่เนี่ยเนี่ยถ้าไปเห็นไหมครับ ครับแรงมากๆนะครับแรงมากๆต้องระวังกันดีๆเลยนะ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูการ balance กับศูนย์ถ่วงก่อนถ้าเราเล่นจักรยานมามันจะง่ายไหม โอ้ balance ได้เลย balance ดีนะครับ โอ้ย <laughs> บอกแล้วว่าแรงบอกแล้วว่าแรง แต่เราก็กะเป็นแบบมอไซค์เลยไงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ค่อยๆเล่น มาทดสอบกันด้านโยกย้ายบ้างนะว่าการโยกย้ายเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวกลับตัวในที่แคบสิ เหมือนจักรยานหรือเปล่า <laughs> ง่ายมากง่ายกว่ามอเตอร์ไซค์อีกนะครับผม มันเหมือนจักรยานเลยอ่ะ เนี่ยขี่ลัดเลาะนะครับเดี๋ยวขี่เนิน เฮ้ย มันโอเคเว้ย มันมาก โอเค หิน หินก็โอเค โอ้ย มันมามันมา เนี่ยดูกลับรถนะครับ เอ่อตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเนินสูงครั้งแรกนะครับผมอ่ะลองแพนไปดูสูงขนาดไหน ก็ประมาณตึกสองชั้น นะครับ แต่ว่าทุกครั้งขี่มอเตอร์ไซค์นี่คือสนามวอร์มของพวกเราเลยนะครับไม่มีอะไรเลยดอกยางมันใหญ่อะตัวนี้ก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันลองดูนะครับผมที่จริงผมจะเริ่มแบบใกล้ๆนะยิ่งใกล้ๆยิ่งมีเสน่ห์นะครับผมสำหรับ trial แต่ตอนนี้ผมขอ run-in เข้าไปหน่อยเถอะนะครับ ง่ายมากเลยจะสตาร์ทรถแล้วนะ ง่ายไหมไม่มีเสียงไม่ต้องโยกเลยนะครับมาขอลองหน่อย <laughs> ไม่มาว่ะ มันตัดไปเลยอ่ะ โอ้โห ขึ้นได้นะขึ้นได้นะ ขึ้นได้สบายมาก ตอนลงนี่ยังกับ downhill ครับต้องขออภัยตอนแรกขี่ไม่เป็นนะมันต้องมีรอบนะ ขึ้นได้ ง่ายๆ เฮ้ โดยความคิดเห็นส่วนตัวแล้วอ่ะสำหรับถ้าคุณชอบกีฬาประเภท extreme นะครับ Mountain Bike บางครั้งเอาปั่นไปแล้วเราไปลุยพวกนี้มันก็อาจจะเหนื่อย เราอยากจะฝึกทักษะบางอย่าง พวก trial การทรงตัวนะครับผมสมาธิอะไรต่างๆเนี่ย trial เนี่ยเป็นกีฬาที่ดีมาก ตอนผมเครียดอะไรต่างๆนะผมชอบเล่น trial ไม่ว่าจะเป็นจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์เพราะว่า เราจะโฟกัสกับจุดจุดเดียวตลอดไป พูดง่ายครับเล่นแก้เครียด นะครับแล้วผมก็ค่อนข้างหลงรักมันมากเลยตัว trials นะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยสำหรับใครที่อยากจะลองเล่น trials ดูผมขอแนะนำเลย เพราะว่า มันไม่ขี้เหร่นะครับ ถือว่า ถ้าบ้านผมอยู่ในแบบอยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพไม่มีรถกระบะอะไรมาเนี่ยครับผมผม ก็เล่นอยู่หลังบ้านประมาณนั้นนะครับผมมันสนุกมากเลย เอาหินมาวางพาเลทมาวางนะครับผมเนินดินเนินทรายนิดนึง หัดยกล้อ หัด balance อะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้น extreme ที่เป็น trial ที่น่าสนุกมากๆเลย นะครับ ส่วน ข้อตินะครับผมเมื่อกี้ก็พูดไปก็ติไปเล็กๆน้อยๆแล้ว แต่ว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำเองได้นะครับ อย่างเช่น ตัวโช้คต่างๆอ่าตัวโช้คก็มี rebound นะครับผมผมจะปรับให้ rebound มันหนืดกว่านี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าชนหินแล้วมันกระแทกก็สามารถทำได้ มีตัว rebound adjustment อยู่ด้านล่างนะครับผมโช้คที่ให้มาก็ยุบร้อยเจ็ดสิบแบบนี้ก็ถือว่าของ downhill เลยอะแกนใหญ่นะ ก็ใช้ได้นะครับ เรื่ององศาต้องไปปรับกันอีกหน่อย เรื่องมือบอกไปแล้วว่าผมจะใช้ของตัวก้านยาวต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องยางแค่นั้นเอง นอกนั้นมันคือออกกำลังกายได้อะมันสนุกนะครับ พกพาสะดวก ชอบว่ะ <laughs> โอเคครับผมก็รีวิวกันประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจะไปเล่นต่อละเดี๋ยวขอเล่นน้ำมันดีกว่า คิดถึงนะครับอยากจะสาดสูงๆตรงนั้นสักนิดนึงก่อนกลับบ้านนะครับผมโอเคครับลากันไปก่อนครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับจักรยานแล้วก็ของเล่นอะไรต่างๆของพวกผู้ชายแบบนี้นะครับผมก็ลากันไปก่อนครับอ้อเกือบลืมนะครับผมสนใจตัวนี้ติดต่อนะครับผมผมจะทิ้ง Facebook แล้วก็ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับผมปาล์มไบซิเคิลไม่ได้ขายนะไปติดต่อเองเลยนะครับผมเขาให้ยืมมาขี่เล่นเฉยๆก็เลยมาทำรีวิวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ